สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ปื๊ด โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งๆนะคะ แปดโมงครึ่งๆพอนะ ทุกคนก็เริ่มทยอยตื่นขึ้นมาแล้ว ลมแห้งมาค่ะพี่น้อง อืม หมองอยู่หมองเศร้าก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ป๊าซื้อน้ำมาเหรอเนี่ย
เนี่ยป้าป๋าเขาเลี้ยงน้ำ
เขาเลี้ยงน้ำเหรอ
เขากับป๋า กินเอา
โอเคขอบคุณครับ
เอา แค่ละสอบ
พี่น้อง
เอากิน เอาไหมเอาลำไยหรือเอาข้าวเหนียวลำไยหรืออะไร
เอาวันนี้เลยจ้ะ
หรือเอา
ขอบคุณจ้ะ
หรือเอาอะไร
เอานี่ อันนี้อย่างป่า
เอาไปสองอันหลดกินทุกบาท
ขอบคุณครับ
พี่เบียร์ไม่ใช่ไหม
นั่นอยู่ข้างรถลาเนี่ย
ใช่ ตื่นบอก
โอ้สตาร์ทรถนอน
นี่เขาเอาผลไม้ไปกินแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย เอาให้คนละหน่วยเอา โอ้ยให้เบียร์เนาะ
อุ้ย
ป้าเราซื้อมาให้มาจะเอารถไปล้างด้วย
ไปสีดัน ให้ไม่ได้เอาไปสีดให้มั้ย
ไปสีที่ใส่
สีดมองยอดเหรียญไหม
Yes เราทำได้
ทำได้คืออะไร
เท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ
ไม่เท่าเดิมหรอก อ่า ได้น้อยกว่าเก่าอยู่สองสามสี่พันนี่แหละสามพันกว่าบาท
เย็ดเราทำได้ เย็ดเรายังทำไม่ได้ค่ะ ขาดขาดตองอยู่ ค่ะพี่น้องคะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆกับดิฉันอีแรงคอคำค่ะ วันนี้คุณพ่อของดิฉัน มี เอฟ ซี เอาของมาฝากเยอะแยะค่ะ
กินบะข้าวนี่
กินอยู่ปะได้หล่ามาหลายยางเบิ่งกันปะ ทุกคนจะแขน แขนอูอ่อนต้นแอนแตนค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไม่เห็นหน้าคนนะคะ เราจะเห็นบรรยากาศเฉยๆ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ <coughs> ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ อ้าว ทำไมได้ติดพลาสเตอร์บนหัวลูก เป็นไข้ เอา น้องเป็นไข้ค่ะ หายไวๆ ดีอยู่ไม่เป็นไข้ค่ะ เศร้าๆ นกเอียงโมง เรามาดูคุณพ่อเราสีกปลาแดกนะคะ
ดูยังไงจังว่าสีประเดะ
เอา หนูขอโทษค่ะ หนูก็เนียมบึงบักคักหนูก็ว่า
อืม
พ่อหนูกำลังสีกปลาแดกค่ะหนูว่า
ไม่ใช่ประเดะค่ะ ตอนปลาดุก
คุณพ่อหลอดอยู่บทคืนนะคะ อยู่ยังคืนตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตจนถึงเต้ยลาแล้วนะคะ ไม่ได้นอนค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน
เอ้า พ่อบายยังไม่นอนเหรอ
คือข้าวอิ่มก็จะนอน ไปตื่นอีกทีกับโน่นแหละค่ำหนักอ่ะ
อ๋อ มันยังไม่ถึงขวบนอน แต่ทุกคน
ตอนนี้กี่โมง
แปดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ ต้องทำการบ้านก่อน
ทำการบ้านยังไงป๋า
โทรหาแม่บ้าน
อ๋อ รับผิดชอบหน้าที่ต้องโทรเช็คทางเฮียนก่อน เลือดไหล เลือดไหล
โทรถามข่าวทางเฮียนก่อน
ถามข่าวทางเฮียน ไม่ได้ถามข่าวคนนะ ถามข่าวเด็กน้อยอยู่บะ อยู่นาหรือเปล่า ปลอดเลี้ยงหมาหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว เดือด
หลอดสี่ หลอดสี่พีดบูสอง
น็อตสี่พี่บูสอง
เป็นอะไรเป็นหก มาตำรวจอีกสาม เก้า บัดที่นี่ สองตัวนั่นจะเป็น มากระป๋องมากระเป๋าเพิ่น ของไฟฟ้า
อืม หมากระป๋องหมากระเป๋า
ตัวหน่อย ทุ่มนั่นแหละน้ำหนา
น้ำหนาไป น้ำหนาซุ้มใหญ่
เออ
โอ้
ขันทุ่มนี้เฮาแก๊กแล้ว เฮาเนี่ยมาตรจัน ตัวยั่ว
แผนกยั่ว
แต่ว่าเฮาแล้วว่าไปเด้ เฮาแล้วทั้งพาแลนพาเขาอะไรล่ะกูยืนกูเศร้าบัดเนี่ยทุ่มใหญ่ไปบัดเนี่ย
เอาเลิศ
กูเฮาทั้งหลังใช่บัดเนี่ย ใช่ไหม
น้อยๆนี่ใจใหญ่แต่ได้
อืม
เหมือนคูเปอร์เลยคูเปอร์เห่าอย่างเดียวนะ แต่คูเปอร์ย้านแมวนะ เลียนหลี่เห็นแมวพอ
ที่ย่านอยู่ในหัน แต่ว่าหันเพิ่นมีมุงเนี่ยหันเปิดนะเพิ่นมีมุงเนี่ย
อืม ปากน้ำกวนคูเปอร์นี่
อืม พวกนี้เป็นจังซี่
แต่ว่าเป็นแต่แย่งไปแต่เบิ่งน้ำเพิ่น อันนี้เป็นตลาดบ่นี่ อ๋อ มันเป็นรถตลาด
ไม่เราไปหรอ
ไปไสพ่อ
ตลาด
ตลาดไส
ว่ามาหุ่น
หลาบ่รู้เดะว่ามีตลาด
น้องก็มาเถอะ
หลานอนอยู่เทิงรถเอ้าก็ตื่น
อ๋อ
นี่ล่ะค่ะบรรยากาศแต่ละผู้แต่ละคนก็ไปหาย่างตะลีตลาด
บาท เรามาหาบรรยากาศเราซื้อ อ่าซื้อหมูปิ้งซื้อข้าวเหนียวซื้อ
แน่
ตับไก่
เลาถือกล้องย่างแล้ว เลาย้านหลาได้ลืนได้ลืนเดะ ว่างหั้นเลายังกินข้าวอยู่ นั่น เลาไปแบล็กเมล์บักเงาะน้อยอีกแล้ว
ไปอีกแล้วบ่เนี่ย
นั่นนั่น
โอ้ยเนาะ
นั่น
ไปตลาดมาทำกันมาหันเลย
เป็นหลักฐานเด้อเงาะน้อยเด้อ มันสิพาจัดการแล้วเธอ
ไปไทยเพื่อน
เงาะน้อย
อ๋อ มันเลยมาผิดได้ไหม
ได้ขวบแล้ว นั่นพู้น
ส่งไปส่งไปมา
โอ๊ ย ค่ะ ขาลีบๆ อุ๊ย เลามานี่เลาก็สิว่าหล้าบ่อาบน้ำอีก
ก็เลยคิดเสร็จแล้ว
หล้าเฮ็ดจั่งใดว่าล่ะ สิแก้สถานการณ์จั่งใดดี หล้าอาบน้ำแล้วป๊า มื้อวาน
กูบ่เสือมึงหรอกถ้ามึงอาบน้ำ
<laughs> ญ้อนเจ้านั่นล่ะป๊า เวลาไลฟ์สด
แป้งในคอไหมลูกป้าดแป้งยี่ห้อหยังนี่ ป้า
มันมันมันฝนทำมันขึ้นมันก็เลยมันหลอนแล้วมันก็เลย
ดป้าด
เออ
วางเลย
สิงคโปร์แหม ญ้อนพ่อใหญ่กานต์ชัยเด้อพี่น้องค่ะ ว่าแต่กล้องได้ไหลขึ้นนั่น
ก็เลยน้ำบ่อาบอีหลี
โอ๊ย เอฟ ซี ย่างมาคำแรกที่ถามอาบน้ำยังพะนะ
ก็ไม่อาบจริงๆอะสิให้ข้อยเว้าไปจั่งซั้นเนาะก็มันบ่อาบอีหลีนี่นี่อย่างมื้อนี้ก็บ่อาบคือกัน
เอาคำตอบตรงๆเอาอาบหรือบ่อาบ
เมื่อคืนนี่ห้องน้ำแปดสิบแปดร้อยห้อง
พี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ อยู่ในวัด